สวัสดีครับผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอารมณ์ดีคาเฟ่นะฮะวันนี้จะพามาทานเครื่องดื่มอร่อยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันด้วยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ มีหลากหลายมากนะฮะให้เลือกทานเห็นไหม มีถั่วด้วยนะครับ <laughs> ที่สั่งอันนี้คืออะไรนะฮะ
นมเหนียวทุเรียนค่ะ
นมเหมียวทุเรียนนะฮะเหมียว
ใช่ค่ะ นมเหนียวใช่
นมเหมียวนมเหมียวทุเรียนอ๋อ
ค่ะ เมนูเครื่องดื่มสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
ไม่ทราบว่าเปิดมานานแล้วยังฮะ
วันนี้วันที่4ค่ะ
อ๋อนี่วันที่ 4เพิ่งเปิดนะฮะวันที่ 4นะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
จะฝากร้านไหมฮะ
ก็
ถนนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปิดกี่โมงอะไรเงี้ยฮะ
ฝาก เปิด9 โมงค่ะจนถึงประมาณบ่าย 3 ค่ะ
บ่ายสาม
ค่ะอยู่เยื้อง
อ๋อ
โรงเรียนดาราค่ะ
มีวันหยุดไหมครับ
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้เปิดทุกวันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงก็แวะมาอุดหนุน
ค่ะใครผ่านมาก็แวะมาชิมนมเหนียวค่ะมีกาแฟสดกาแฟโบราณค่ะฟรีมุกค่ะ ค่ะ
โอเคฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ถ้าใครแบบ ไม่รู้จะไปไหนแวะมานั่งคุยกันก็ได้ค่ะค่ะแวะมานั่งคุยเป็นเพื่อนกันค่ะ
โอเคฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น้องทำขนมปังแหละขนมปัง
ตอนนี้เดี๋ยว
เอา
ปิ้งให้เอ็ดอ่ะ
เราจะมาลองชิมนมเหมียวทุเรียนกันนะครับ นะ นมเหมียวทุเรียน หนังสือมันจะปิ้นหน่อยนะครับ <laughs> เห็นไหมฮะน่ากินขนาดไหนเห็นไหม อันนี้ผมก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเหมือนกันฮะนมเหมียวทุเรียนนี่ยังไม่เคยกินนะ แต่ท่าทางอร่อยแน่นอน นะแวะมาทดลองชิมกันได้นะครับ อร่อย อร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะอร่อย ได้คอมเมนต์เลยฮะ นมเหมียวทุเรียนลองมาชิมกันดูนะครับรับรองไม่ผิดหวัง เดี๋ยวนะลืมถาม <laughs> ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวนะ
25 บาท
อ๋อราคาแก้วนี้25 บาทนะครับถูกมากถือว่าถูกมากนะฮะนมเหมียวทุเรียน ตอนนี้เราจะมาดูกันนะฮะว่ามีรสชาติอะไรบ้างนะฮะช่วยรบกวนแนะนำหน่อยครับ
อันนี้เป็น แคนตาลูปค่ะ
แคนตาลูป
นี่ชาไทย
ชาไทย
อันนี้มะม่วง สตรอเบอรี่
อ๋อ โอ้
แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เป็น
ยกขึ้นมาก็ได้ครับ เพราะว่านี้เห็นชัดๆนะ
ทุเรียนค่ะ
เป็นทุเรียนอันนี้ทุเรียนที่ผมสั่งตะกี้นะฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นชาไทยไต้หวันค่ะ
ชาไทยไต้หวัน
ค่ะ
นะอร่อย
อันนี้นี่เป็นนม
น่ากินทั้งนั้นเลย
น้องอันนี้นมใช่ไหม อันนี้นมค่ะ
อันนี้นมนะฮะมีหลากหลายรสชาตินะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น เผือกค่ะ
อ๋อมีเผือกด้วยโอ้โห
อันนี้ เผือกหอม อันนี้ชาเขียวค่ะ
โอ้นี่ชาเขียว
ค่ะ
นะ แต่ก็ลองแวะมาชิมกันได้นะครับรับรอง อร่อยแน่นอน เดี๋ยวขอแก้ข่าวนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้พอดี <laughs> ฟังผิดนะครับไม่ใช่นมเหมียวนะ <laughs> นมเหนียวเอาใหม่นมเหนียวนะครับชานมเหนียวที่มันเหนียวเหนียวนะครับไม่ใช่เหนียวแมวนะ เมื่อกี้ตอนแรกนี่ ฟังเป็นเหมียวเฉยเลยนึกว่าแมว <laughs> ไม่ใช่นะนมเหนียวนะ อันนี้คือขนมปังปิ้งนมเหนียวนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ชาไทยค่ะหน้าชาไทย
อันนี้ชาไทยซ้ายมือนะฮะชาไทยแล้วขวา
อันนี้เผือกหอมค่ะ
เผือกหอมนะเราจะมาดูใกล้ๆกันอร่อย หน้าตาน่าทานมากเลยนะเห็นไหม เห็นไหม สุดยอดเอาละตอนนี้เราจะมาชิมขนมปังนมเหนียวกันนะฮะเห็นไหม ขอชิมเผือกก่อนนะเผือก สุดยอด ไม่คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเมนูนี้ปกติขายเท่าไหร่นะฮะ
15 บาทค่ะ
โอ้15 บาทโอ้โห
จ้า 15 บาท
ถือว่าถูกมากเลยนะฮะเนี่ยทั้งหมดนี่15 บาทเองนะ อร่อยครับนะเผือกนมเหนียว
ชาไทยก่อนลำ
แล้วตอนนี้เราจะมาชิมชาอะไรกันบ้างนะฮะ ชาไทยนมเหนียว เยี่ยม เนี่ยครับ ร้านอารมณ์ดีคาเฟ่จะอยู่ตรงข้ามกับ ที่สอนภาษานะฮะ หาง่ายฮะไม่ยากแต่ระวังเลยแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้สั่ง โกโก้นะครับ จากร้านอารมณ์ดีนะ จะมาชิมดูว่าโอเคไหม เมื่อกี้ชุดเมื่อกี้ <laughs> กินเสร็จไปแล้วนะครับ เข้มข้น อืม สุดยอด ให้คอมเมนต์เลยนะฮะ เครื่องดื่มร้านนี้อร่อยจริงๆ ต้องมาลองนะฮะต้องมาลอง โอเคครับ เดี๋ยวยังไงแล้วคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ